THAI TAKIGAMI の山本です。弊社はにせんにねん会社創立し、今年でじゅうきゅうねんになります。主に自動車部品であります溶接設備、溶接ジグの製作を行っております。主にエキゾーストマニホールド、エキゾーストの排気系からインパネ、ドアビーム、シートフレームのジグの製作を設計から製作、電気制御まで一貫社内で行っております。今後お客様のご要望にお応えするためにも、TAKIGAMIの技術魂をフルに発揮し、愛されるジグメーカーを目指していきます。
สวัสดีครับ บริษัท THAI TAKIGAMI จำกัดเป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องจักรจำพวก jig fixture ในงานเชื่อมและงาน spot รวมทั้งระบบการควบคุมแบบอัตโนมัติโดยใช้หุ่นยนต์ โดยกระบวนการผลิตของเราเริ่มต้นจากการออกแบบดีไซน์ตามความต้องการของลูกค้า หลังจากลูกค้า Approve Drawing แล้วกระบวนการต่อไปเป็นกระบวนการผลิตโดยเริ่มจากงาน Machining Part งาน Fabrication งาน Assembly งาน Measurement งาน Electric Wiring Programming and Commissioning
แผนก machine ครับ แผนก machine มีเครื่องจักรที่ใช้งานอยู่ประมาณ สี่ ประเภทนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง ซี เอ็น ซี Auto Tool Change and แคด แคม นะครับ เครื่อง ซี เอ็น ซี นี้มีไว้สำหรับขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ ตามคำสั่งโปรแกรม AutoCAD นะครับ เครื่องที่ สอง เอ็น ซี ไว้สำหรับ Surface ชิ้นงานนะครับ เครื่องที่ สาม นี่ Shearing นะครับ Shearing นี่เป็นประเภทงานตัดนะครับ ไว้สำหรับตัดแผ่น steel plate มีความหนาตั้งแต่ หนึ่ง มิลถึง หก มิลนะครับ เครื่องที่ สี่ เป็นงาน Bending นะครับ เครื่อง Bending มีไว้สำหรับงานพับองศานะครับ พับองศาประมาณ เก้าสิบ องศาและ สี่สิบห้า องศานะครับ
ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของแผนก คิว เอ ทำงานในส่วนของการ measurement jig และเครื่องจักรที่ได้ออกแบบไว้ โดยใช้โปรแกรม Polywork คู่กับเครื่อง ซี เอ็ม เอ็ม แบบเคลื่อนที่ ในการ measurement ต้องใช้ แคด สาม ดี Model ของ jig นั้นๆ เพื่อที่จะ compare กันระหว่าง แคด กับ jig ให้ตรงตำแหน่งกัน ส่วนค่า accuracy ที่ใช้บวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดสอง เมื่อเสร็จแล้วก็นำข้อมูลที่ได้ไปทำ report ส่งลูกค้าเพื่อให้แน่ใจว่า jig ของเราได้ผ่านการ accuracy แล้ว
ในบริษัทของเราได้มีการใช้โปรแกรม Mechanical Desktop และ CATIA ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการออกแบบดีไซน์ มามากกว่า สิบ ปี และพวกเรากำลังพัฒนาโดยการเอา สาม ดี จากการดีไซน์มาทำเป็นรูปแบบวิดีโอและ Simulation เพื่อให้เสมือนจริง ก่อนที่จะสร้างเครื่องจักรเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น
จุดแข็งของเราบริษัทของเรามีประสบการณ์ทางด้านการออกแบบและผลิตมากกว่า สิบห้า ปี มีบุคลากรทุกแผนกตั้งแต่ออกแบบจนจบกระบวนการผลิตทำให้เราสามารถบริหารจัดการด้านคุณภาพ เวลา ความปลอดภัย และบริการหลังการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมมุ่งเน้นการส่งมอบงานที่ตรงต่อเวลาแก่ลูกค้าเป็นสำคัญ